ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ รอบบ่อนะครับ ที่โรงเรียนประเสริฐสุขนะครับ บางพระศรีราชานะครับ ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ ในการเทรากฐานนะครับ ก็เสริมด้วยเสาไอนะครับ ตัวนี้ครับถูกระยะเมตรห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็เหล็กข้ออ้อย ที วี ยี่สิบมิลนะครับ ระหว่างช่องเสาไอนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าท่านใดได้ติดตามนะครับ ทีมงานช่างนุพัทยาก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องความสวยงามนะครับ ตัวนี้เราก็เทรากฐานนะครับ ความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับ ก็จะเน้นนะครับ เรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ในการก่อกำแพงหินนะครับ ตัวนี้รอบบ่อก็ร้อยฝ่าเมตรนะครับ ความยาวนะครับ ความสูงก็รวมรากฐานนะครับ ตัวนี้ก็อยู่กับสามเมตรนะครับ ก็จะเทนะครับ ปูนนะครับ เพื่อทำฟุตติ้งนะครับ ครับก็จะเน้นนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กับหน้างานที่โรงเรียนประเสริฐสุขนะครับ บางพระศรีราชานะครับ ครับเสาที่เราตั้งตั้งนี่กับเหล็กที่ตั้งตั้งนะครับ เราก็จะก่อหินหุ้มหมดนะครับ ตัวนี้นะครับครับต้องการความแข็งแรงและความสวยงามของกำแพงนะครับ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องช่างนุพัทยานะครับ ลูกค้าต้องได้ของดีนะครับ สโลแกนแล้วนะครับ